คุณกำลังฟัง PRD 7 Podcast
Hello, everyone, and welcome to อังกฤษติดปาก, your weekly English podcast right here on Podcast PRD 7. This is the show where we make learning English fun, simple, and super useful for everyday life. Every week, we'll share must know vocabulary, catchy phrases, and fun language tips to help you speak English more naturally and enjoyably.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการอังกฤษติดปากทางพอดแคสต์ PRD7 นะคะ รายการที่จะพาคุณไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน รวมถึงการแชร์คำศัพท์ที่ติดปากประโยคโดนใจและเกร็ดภาษาอังกฤษสนุกๆ ให้คุณได้เพลิดเพลินในทุกสัปดาห์ค่ะ ใครอยากเก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องเครียด มาฟังเราแล้วพูดตามไปด้วยกันนะคะ Let's go. Get ready, it's a trick talk time. สวัสดีค่ะ รายการอังกฤษติดปากใน EP นี้นะคะ จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการจราจรนะคะ หรือว่า traffic นั่นเองนะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการจราจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนนะคะ เรื่องของสัญญาณไฟจราจร รวมไปถึงยานพาหนะบนท้องที่ ยานพาหนะบนท้องที่ แล้วก็เรื่องของปัญหาการจราจรนะ ก็มีคำศัพท์อะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ในส่วนของถนนนะคะ ประเภทของถนนเนี่ยมีคำศัพท์อะไรกันบ้างนะคะ road road แปลว่าถนน street street หมายถึงถนนสายย่อยหรือถนนในเมือง highway highway ทางหลวง expressway expressway แปลว่าทางด่วน freeway freeway ทางหลวงพิเศษ intersection intersection แปลว่าสี่แยก crosswalk crosswalk แปลว่าทางม้าลาย overpass overpass สะพานข้ามถนน underpass underpass อุโมงค์ลอดถนน sidewalk sidewalk ทางเดินเท้าหรือฟุตบาทนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับประเภทของถนนนะคะ หรือว่า type of roads นั่นเองนะคะ ไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ traffic light นะคะ หรือว่าสัญญาณไฟจราจรนะคะคำแรกค่ะ traffic light traffic light แปลว่าสัญญาณไฟจราจร red light red light ไฟแดง Green light green light ไฟเขียว Yellow light yellow light ไฟเหลือง Stop sign stop sign แปลว่าป้ายหยุด Speed limit sign speed limit sign ป้ายจำกัดความเร็ว Pedestrian crossing sign pedestrian crossing sign ป้ายคนข้ามถนน U-turn sign ป้ายกลับรถ No parking sign no parking sign แปลว่าป้ายห้ามจอด No entry sign ป้ายห้ามเข้านะคะ นี่ก็เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรต่างๆนะ รวมถึงป้ายข้อห้ามนะคะ ไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับยานพาหนะบนท้องถนนนะคะ car รถยนต์ bus แปลว่ารถบัส taxi รถแท็กซี่ motorcycle รถจักรยานยนต์ bicycle จักรยาน truck รถบรรทุก van รถตู้ ambulance รถพยาบาล police car รถตำรวจ fire truck รถดับเพลิง ไปดูตัวอย่างของคำศัพท์กฎจราจรกันบ้างนะคะสำหรับ traffic rules นะคะ Traffic rule แปลว่ากฎจราจรนะคะ Speed limit speed limit จำกัดความเร็ว Stop stop แปลว่าหยุด Go go แปลว่าไปนะคะ Yield yield ให้ทาง Turn left turn left เลี้ยวซ้าย Turn right turn right เลี้ยวขวา Go straight go straight ตรงไป U-turn U-turn กลับรถ Overtake overtake แปลว่าแซงนะคะ ก็เป็นเรื่องของคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวกับกฎจราจรนั่นเองนะคะ ไปดูปัญหาการจราจรกันบ้างนะหรือว่า traffic problems นะคะ traffic jam traffic jam แปลว่ารถติด congestion congestion ความหนาแน่นหรือว่ารถติดหนักนะคะ accident accident แปลว่าอุบัติเหตุ Collision collision การชนกัน Breakdown breakdown แปลว่ารถเสีย Flat tire Flat tire ยางแบนหรือว่ายางรั่วนะคะ Hit and run Hit and run ตรงตัวเลยค่ะ ชนแล้วหนีนะคะ Speeding Speeding ขับรถเร็วเกินกำหนด Drunk driver Drunk driver ขับรถขณะเมา อันนี้ไม่ควรนะคะ Fine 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 ในฐานะนี้ไม่ได้แปลว่าดีนะคะ แปลว่าค่าปรับนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ It's time for sound check. ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะไปเรียนรู้กับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการจราจรนะคะ ซึ่งการจราจรเนี่ยก็เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราเจอทุกวันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นทางตำแหน่งหรือว่าการสื่อสารระหว่างผู้ใช้ถนนนะ ก็จะมีประโยคต่างๆที่น่าสนใจมาช่วยสื่อสารได้สะดวกแล้วก็เข้าใจตรงกันมากขึ้นนะคะ Traffic is part of our daily life. Learning traffic conversation helps us ask for direction and communicate on the road more easily. เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์หรือประโยคนะคะที่เกี่ยวกับการจราจรนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ประโยคแรกค่ะ The traffic is very heavy. The traffic is very heavy หมายถึงการจราจรนั้นติดขัดมากๆนะคะ หรือว่าบางประโยคเนี่ยเราอาจจะใช้คำว่า traffic jam ก็ได้นะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ Stop at the red light. Stop at the red light แปลว่าหยุดที่ไฟแดงนะ ไฟแดงเนี่ยก็ต้องหยุดนะคะ ไฟเขียวถึงจะไปได้นะคะ Go when the light turn green. Go when the light turns green นี่แหละค่ะ เมื่อไฟเขียวแล้วก็ไปได้นะคะ There was a car accident. There was a car accident แปลว่ามีอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ อยากจะให้ขับรถลงช้าๆเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้ประโยคว่า Please slow down. Please slow down นะ กรุณาขับช้าลงหน่อยนะคะ หรือระวังคนเดินข้ามถนนนะคะ เราก็จะใช้คำว่า watch out for pedestrian ระวังคนเดินข้ามถนนด้วยนะคะ เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกเราจะใช้ประโยคว่า Turn left at the intersection. Turn left at the intersection นะคะ เมื่อสักครู่นี้ช่วงแรกเราเรียนไปแล้วนะคะว่า intersection หมายถึงแยกหรือสี่แยกนั่นเองนะคะ ห้ามจอดตรงนี้ก็จะเห็นป้ายในหลาย ๆ สถานที่นะคะที่ว่าห้ามจอด No parking here. No parking here ห้ามจอดตรงนี้นะคะ ถนนปิด The road is closed. The road is closed แปลว่าถนนปิดนะคะ หรือว่าห้ามผ่านนั่นเองนะคะ และคำสุดท้าย Drive safety.
Drive safety ขับรถปลอดภัยนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ฟังนะที่จะเดินทางหรือต้องขับขี่รถยนต์นะคะ หรือรถจักรยานยนต์ก็ตามก็ขอให้ขับขี่ด้วยความปลอดภัย และต้องปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะคะ และนี่ก็คือเนื้อหาดีๆ จากรายการอังกฤษติดปากประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะที่ติดตามการรับฟังทุกช่องทาง แล้วอย่าลืมนำคำศัพท์หรือประโยคที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ไปฝึกใช้กันดูนะคะ อังกฤษติดปากภาษาอังกฤษง่ายๆ ที่คุณพูดได้ทุกวัน สวัสดีค่ะ That's all for this week episode of อังกฤษติดปาก Thank you so much for tuning and learning with us. Be sure to practice today's phrases and try using them in your daily conversations. Simple English you can use every day. Bye for now and take care.
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube PRD 7 Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast.